สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ คุณได้ 7 ดาบ ส่วนเขาเป็น The Star นะคะ วันนี้คุณพิจิกอาจจะมีอุปสรรคนะคะ มีปัญหาที่ต้องแก้ไขต้องจัดการนะ 7 ดาบนะคะหรือไม่ก็อาจจะเถียงกับคนรอบข้าง หรือว่าเถียงกับแฟนก็ได้นะ ตัวเขาได้ The Star ไพ่ค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้เขาเฉิดฉายนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอะนะ การงานการเงินดีขึ้น แล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ เขาเป็นพลังบวกในชีวิตคุณนะคะ ช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย ลองปรึกษาแฟนดูอาจจะได้คำแนะนำดีๆ หรือว่าเขาอาจจะช่วยเหลืออะไรคุณได้เนาะ มีไพ่ Pay attention to red flag นะคะ อย่ามองข้ามปัญหาในวันนี้ที่จะเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ต้องรีบแก้ไขนะคะจักรวาลขึ้นมาเตือนแล้วไพ่ yes นะคะ อย่างไรก็ตาม ต่อให้เป็นปัญหาหนักเบาแค่ไหนคุณก็แก้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า ถ้ามีแฟนแล้วเนี่ยนะคะ หรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ยควรที่จะปรึกษานะคะ คู่ชีวิตของตัวเองหรือว่าแฟนของตัวเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะคะ